ครับเอ่อสวัสดีนะครับอาจารย์ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสาธิตนะครับ เครื่องที่ได้ทำตั้งนานแล้วแต่มันยังไม่สำเร็จสักทีครับผมเลยได้ใช้เวลา ลงทุนลงแรงสร้างมันขึ้นมาให้มันสำเร็จจนได้ครับ นั่นก็คือ เครื่องให้อาหารปลาครับผม นี่ครับ ส่วนนี้ครับเป็นส่วนของ เซนเซอร์ตัดนะครับ ซึ่งมันจะทำงานทุกๆสองชั่วโมงครับ โดยการปรับเราสามารถทำได้โดยนะครับ อย่างตอนแรกนะครับ แล้วก็ เปิดฝาเครื่องครับ แล้วก็ไปปรับตัวสีดำๆนี่นะครับ ตัวหมุนครับ เห็นไหมครับ ข้างในก็ประกอบไปด้วย ส่วนแจ็คนี้นะครับ แจ็คนี้ ส่วนแจ็คนี้นะครับ เป็น ใส่ถ่านสำรองถ่านหนึ่งหาเก้าโวลต์ครับ แต่ผมแนะนำให้ใส่ถ่านชาร์จนะครับ แต่อันนี้ผมก็ใส่ไปให้แล้ว หนึ่งจุดห้า โวลต์ที่เป็นถ่านชาร์จ ครับผม นี่ครับ หน้าตาข้างในนะครับ เราก็มาเซตนะครับ เซตที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เข็มนี่นะครับ ปรับให้ ปรับให้ตัวนี่ครับ ให้มันอยู่ตรง ระหว่างกั้นไอ้ L แอล ดี อาร์ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับ การเซตเครื่องครับ ตอนแรกเราก็ เสียบปลั๊กไฟจากไฟบ้านครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ จากนั้นก็เปิด เปิด เปิดสวิตช์นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับนะครับ ตัววอลลุ่มนี้ครับ เป็นตัวปรับว่า เราจะให้มันเปิดช่องนานกี่วินะครับ ช่องที่อาหารปลาจะลงอ่ะ คือช่องสีเหลืองที่อยู่ตรงปลายนะครับ นี่ครับ ในภาพ นี่ นะครับ แต่ตอนแรกที่ใช้งานต้องปิดมันไว้นะครับ ครับ เรามาเซตนะครับ โดยที่นี่ตอนแรกผมหมุนแบบสุดเลยนะครับ หมุน ตามเข็มไปสุดนะครับ แต่อันนี้สเกลมันมั่วนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่ นะครับ ก็ สังเกตนะครับ สีเหลืองนะครับ ในภาพมันจะเปิด แล้วก็ปิดนะครับ ทุกๆครั้ง ที่เรามาปรับตัวนี้นะครับ ตัวว่าให้มันเปิดช้าเปิดเร็วแค่ไหนนะครับ เพื่อปริมาณของอาหารจะลงนะครับ เราต้องมากดปุ่มรีเซ็ตนี้สองปุ่ม ทุกครั้งนะครับ แต่ทุกครั้งที่กดต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ฟังใหม่อีกรอบนะครับ ก็คือ เนี่ยถ้าเครื่องมันเปิดอย่างนี้สีแดงเปิดอย่างนี้ ทุกครั้งที่เราจะมารีเซ็ตแบบปรับค่าของ เนี่ยปรับปุ่มตัวนี้ครับ หรือว่าปรับให้อันนี้ช้าหรือเร็วเราต้องมาปิดเครื่องก่อน จากนั้นเราค่อยมา เราก็ต้องกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ ทุกครั้งสองปุ่มนะครับกดสองสาม ครั้งย้ำนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ เราค่อยมาหมุนนะครับ นี่ครับหมุน แล้วผมก็หมุนมา ขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นก็มาทดสอบนะโดยการเปิดนะ นะครับ นะครับ มันจะสั้นลงนะครับ แล้วก็มา เซตใหม่นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ครับ เราก็หมุนไปตามวินาทีที่ผมเขียนไว้นะครับว่านานกี่วิกี่วินะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เขียน แล้วเราเข้ามา ดูใหม่ นะครับ ครับไหน เห็นไหม มันจะโลเร็วนะครับ นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็โทรถามผมได้นะครับ แล้วผมก็จะเขียนเป็น ไฟล์กระดาษ เป็น แผ่นกระดาษคู่มือการใช้งานอีกทีนะครับ หรือว่าที่เขียนก็จะไม่เขียน นะครับ ยังไงก็เสร็จแล้วครับอาจารย์ เสร็จสักทีครับ จากนี้ต่อไปก็จะไปทำไอ้ เครื่อง หรือว่าสร้างหม้อแปลงที่มันสามารถจ่ายพลังงานได้เกินตัวมันนะ แล้วก็ อาจต้องใช้เวลาครับในอยากสะสาง สิ่งที่เคยทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะให้มันสำเร็จให้จนได้ครับ ผมก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ